Hello, good morning, my students. Welcome to English class with me, Teacher ผักบุ้ง Pchy Pitchakarn สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.5 ทุกคนนะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ก็เช่นเคยกลับมาพบกับคุณครูผักบุ้งค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนไป เรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยตัว y. Learn about words ending in y. เอ๊ะ ตัว y ยังไงนะสำคัญยังไงทำไมเราถึงต้องมาเรียนรู้เกี่ยวกับการคำตัวอักษรตัว y ด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ แต่เช่นเคยนะคะ เราก็ต้องมา repeat ทบทวนความรู้จากที่ได้เรียนเมื่อชั่วโมงที่แล้วกันก่อนค่ะ ซึ่งเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้พานักเรียนไปฟังเจ้าของภาษาใช่ไหมคะ speaker ที่เขาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องอาหารแล้วก็เรื่องประเทศนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจและทบทวนกันดีกว่า นักเรียนได้ย้อนไปฟังหลาย ๆ รอบแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะได้ยินเสียงนักเรียนตอบนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะ กับข้อ B ข้อแรกนะคะ I been to Vietnam. I went there last year. I tried some new kinds of food while I was there. I ate อะไรคะ noodle soup and fresh spring rolls. They were delicious. สำหรับข้อแรกนะคะ เขาก็บอกว่าฉันเคยไปประเทศเวียดนาม ฉันไปเมื่อปีที่แล้ว last year แปลว่าปีที่แล้ว I tried some new kinds of food while I was there. ฉันได้ลองรับประทานอาหารใหม่ๆนะคะ เมื่อฉันไปอยู่ที่นั่น I ate noodle soup. ฉันก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวหรือเฝอ and fresh spring rolls แล้วก็ได้กินปอเปี๊ยะสดด้วยนะคะ มันอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูข้อที่ 2 กันนะคะ I never been to ฟังว่าอะไรเอ่ย Hong Kong. I want to go next year. I like to try dim sum and Peking duck. เอาละค่ะสำหรับข้อที่ 2 นะคะ I never been to never แปลว่าไม่เคย ดังนั้นฉันไม่เคยไปประเทศฮ่องกง I want to go next year. ฉันอยากจะไปในปีหน้า next year แปลว่าปีหน้า I like to try dim sum. ฉันอยากที่จะลองติ่มซำ and Peking duck แล้วก็อยากที่จะลองเป็ดปักกิ่ง อันนี้ก็คือข้อที่ 2 นะคะ นักเรียนคนไหนถ้าตอบตามคุณครูนักเรียนก็เก่งมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าคนไหนตอบไม่ตามนี้ไม่เป็นไร นักเรียนก็สามารถกลับไปแก้ไขคำตอบได้นะคะ เอาล่ะ เมื่อเราได้ทบทวนความรู้ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้กันกับ Learn about words ending in y มาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วยตัว y กัน ว่ามีสิ่งที่น่าสนใจมากแค่ไหนไปติดตามกันเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับตัว y นะคะ เมื่อไปลงท้ายด้วยคำคำไหนนะคะ ก็คือตัว y ตัวนี้เป็นสระนะคะ ซึ่งสระในที่นี้เราสามารถออกเสียงได้ 2 แบบค่ะนักเรียน y ตัวแรกนะคะจะเป็นเสียงสระ e e y e e y ที่ลงท้ายด้วยเสียงออกเสียงแบบสระ e e แบบที่2นะคะก็คือเสียงสระ I I นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ y ที่ลงท้ายที่ออกเสียงด้วยเสียงสระ I หรือ I นะคะ ซึ่งเสียงสระเดี๋ยวขึ้นไปดูอีกทีหนึ่งซึ่งเสียงสระ y ที่ลงออกเสียงเป็นเสียงสระ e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  ยกตัวอย่างเช่น Italy Italy นะคะ เราออกเสียงตัว y นักเรียนเห็นตัวสุดท้ายไหมคะ ly นะคะ เราออกเสียงเป็น e หรือ e Italy กลับกันอีกอันหนึ่งนะคะ ตัว y ที่เป็นเสียงสระ i I ยกตัวอย่างเช่น sky sky เห็นไหมคะ มันเป็นเสียง I I I กับ e e e <laughs> เพื่อเป็นการทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปฝึกอ่านกันค่ะ เรามาดูนะคะความแตกต่างของเสียงสระนะคะ ตัว y ที่ออกเสียงเป็นเสียง e แล้วก็ออกเสียงเป็นเสียง I นะคะ I ในที่นี้ I I ได้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูช่องแรกกันกับเสียง e ค่ะนักเรียนคำแรก baby นักเรียนออกเสียงตามครูด้วยนะคะ baby baby ก็แปลว่าเด็กน้อยเด็กทารกคำต่อไปค่ะ cherry cherry นะคะ ก็คือลูกเชอรี่คำต่อไปค่ะ happy happy ก็คือมีความสุข sorry sorry ก็คือขอโทษ อันนี้ก็คือเห็นไหมคะนักเรียนตัว y ตัวสุดท้ายออกเสียงเป็น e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  หมดเลย เดี๋ยวเราไปดูฝั่งทางขวากันบ้างค่ะ กับเสียง y ที่เป็น I I นะคะคำแรกค่ะ cry cry ก็คือร้องไห้คำต่อไปนะคะ fly fly ก็คือบินหรือสัตว์ที่มีปีกคำต่อไปค่ะ July July ก็คือเดือนกรกฎาคมคำต่อไปค่ะ try try ก็คือลองอ่ะทีนี้เห็นไหมคะความแตกต่างกันนะคะ ที่มันออกเสียงอันนี้มันขึ้นอยู่กับคำแต่ละคำในภาษาอังกฤษนะคะ นักเรียนเราจะออกเสียง cry ว่า cry cry นักเรียนคิดว่าต่างชาติฟังออกไหมคะ I cry I cry no หรือ that's baby baby นักเรียนจะพูดว่านั่นไงเด็กน้อย baby แต่เรียกว่า baby baby ก็ฟังไม่รู้เรื่องดังนั้นคำที่ลงท้ายด้วยตัว y มันก็แล้วแต่คำศัพท์นะคะ ดังนั้นนักเรียนก็วันนี้เห็นไหมได้ไปตั้ง 8 คำเลยค่ะ เอาละแต่มันก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ นักเรียนคำที่ลงท้ายด้วยตัว y อันนั้นอะเป็นตัวเป็นสระใช่ไหมคะ แต่ถ้าตัว y เป็นตัวสะกดล่ะนะคะ เราก็มีคุณครูก็มีตัวอย่างอันนี้เสริมนะคะ เสริมความรู้มาให้ดูเลยเสียงที่ออกเสียงว่า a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  นะคะ เช่นคำว่า play play say stay นะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัว y ที่เป็นตัวสะกดและทำให้ออกเสียง a ทีนี้เราไปดูออกเสียง o นะคะ เสียง o ก็คือมีตัวพยัญชนะตัว o ก็คือ boy toy joy เป็นต้นค่ะ นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะหลักการออกเสียงลงท้ายด้วยตัว y มีใช้ยังไงบ้างออกเสียงยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกัน Games for Fun เกมแสนสนุกหรือเปล่านะ ไปดูเลยค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูเกมข้อแรกกันนะคะ ซึ่งคุณครูนะคะก็จะให้นักเรียนช่วยคุณครู ไม่ใช่ช่วยคุณครู ให้นักเรียนช่วยกันตอบสิว่าคำนี้นะคะ เป็นคำที่อ่านออกเสียงว่า e e i i นะคะ เป็นตัว y ที่ออกเสียงแบบไหนหน้าแบบหนึ่งแบบหนึ่งก็คือ e e แบบสองก็คือ i i นักเรียนตอบได้ไหมคะ ให้เวลาคิด ติ๊กตักติ๊กตักมีนักเรียนประมาณ 200 คนตอบมาว่า ออกเสียงเป็น e e นั่นก็คือ lucky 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 ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เป็นเสียง e e นะคะ เราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะคำนี้ออกเสียงว่าอะไรคุณครูยังไม่บอกนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันตอบนักเรียนเมื่อ 200 คนเมื่อสักครู่นี้ตอบต่อเลยค่ะว่า ข้อนี้ออกเสียงว่าอะไรคะอ้าวเมื่อกี้ไป e e แล้ว อันนี้ก็ต้องเป็น I I นะคะ กับคำว่า shy shy นะคะ shy ก็คือเสียง I I นั่นเองค่ะ เย้ เก่งมากเลยค่ะทุกคน เมื่อเรียนไปแล้วแล้วก็ได้เล่นเกมไปแล้วเราไปทำการบ้านกันค่ะ ซึ่งการบ้านในวันนี้นะคะ ก็ไม่ยากอีกแล้วจริงๆ พูดจริงๆ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือ workbook นะคะ ที่หน้า 90 ถึงหน้า 91 2 หน้าก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการฝึกออกเสียงตัว y ลงท้ายด้วยตัว y นะคะ ระหว่างที่นักเรียนทำไปนักเรียนก็ฝึกพูดไปด้วย cry baby cherry try แบบนี้นะคะ ก็เป็นการฝึกแล้วก็ได้ออกเสียงอย่างถูกต้องค่ะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ก่อนส่งลงอัลบั้มวิชาภาษาอังกฤษด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ วิชาภาษาอังกฤษเรื่องการออกเสียงตัว y ที่มีพยัญชนะลงท้ายด้วยตัว y นะคะ ก็ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนและได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับวันนี้ครูผักบุ้งไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่ next time บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ